รับที่โรงเรียน
อืม
มา
มาเป็ดมาโรงเรียน
โอเค
มีกระเป๋าไหม ไม่เห็นมีกระเป๋านักเรียนเลย
มี เนี่ยค่ะ
ไหนคะ อืม
นี่
ไป
มันมันอยู่หลังไม่เห็น
อ่ะ
โอเค
เดี๋ยวเย็นๆมารับนะ
โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เดี๋ยวนะ ไม่ต้องเอาหนังสือมาหรอกเอาของเล่นมาแม่
อ่า ไปโรงเรียนไม่มีหนังสือได้ไง
ฮะ
ไปโรงเรียนไม่มีหนังสือเหรอ
อ๋อ หนูมีอ่ะ ไม่มี ไม่ต้องหัดโต๊ะกัน teacher หนูมีอะไรของมาด้วย ดูสิเอาเอามีของไปโรงเรียน
อ่า
อ่ะหยิบมาเลย
มารับแล้วเหรอ
ฮะ
มารับแล้วเหรอคะ
ยัง
อ่า
ว่าของมา ว่าตุ๊กตามาให้
อืม
อ่ะ teacher ไม่ได้ไม่ได้ เอา เอาตุ๊กตามาใส่มันนี้ไม่ได้ว่าจะเอาตุ๊กตาให้หมีเป็ด
อืม
พ่อ
ครับ
เป็ดชอบตุ๊กตาเป็ด baby ว่าลืมรับ
อืม
baby อ่ะ
อ่ะ
ว่าลืมรับ baby อ่ะ
ตกลงจะรับอะไรไป
ฮะ
ตกลงจะเอาอะไรไป
อืม baby
อืม
baby อ่ะ
อ้าวหัวทิ่มเลย
อืม baby นี่ baby เอาเป็ดล่ะ
อืมไปเอาหัวทิ่มมาเดี๋ยวก็เมาหรอก ไม่โยนโยนทำไมคะลูก
สนุกเลยจ้ะ แล้วเดี๋ยว ลูกว่ามารับนะ
ค่ะ
โอเค บ๊ายบายลูก
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย teacher แล้วเดี๋ยวลูกว่ามารับไวๆพรุ่งนี้นอนด้วยนะคะลูก
<laughs>
พรุ่งนี้นอนแล้วก็ สวัสดีนะลูกบ๊ายบาย นี่ได้ เมื่อกี้หนูไปรับเป็ด เบบี